แต่งงานกับฝรั่งอย่าคิดว่าแต่เขามีสมบัติแล้วเราจะได้เพราะสิทธิทะเบียนความเป็นเมียเด้อ สมบัติเขาถ้าเขามีมาก่อนก็ลำบากที่จะได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเขาตายขึ้นมาปุ๊บปั๊บแต่งงานบ่ทันโดนเขาเป็นหนี้ไว้ให้กับเฮาโดยที่บ่บอกเฮาเลยอันนี้จะซ้ำใจนะคะพี่น้องขาก็ขอบคุณประสบการณ์เนาะจากน้อง FC นะคะใน YouTube มาส่งข่าวว่าแม่ย่านะคะแต่งงานทางประเทศอเมริกาเนาะ นานปีหน่อยๆยังไม่รู้สิทธิเลยนะคะว่าจะได้อะไรแต่วันนี้ช็อกหนักนะคะเสียใจผัวตายยังไม่ วายนะคะช็อกหนักกว่าเดิมก็คือหนี้สินเขามีไม่ใช่น้อย หากลบกบหนี้เราต้องมาเคลียร์สมบัติที่เขามีขายนะคะเพื่อชดใช้ตรงนั้น นะชดใช้ตรงนั้นนะคะพอชดใช้ตรงนั้นแล้วถ้าไม่พอ เมีย ก็รับไปเต็มๆเนี่ยพี่น้องนี่เป็นข้อหนึ่งเนาะไม่ว่าเมืองไทยหรือต่างแดนคำว่าทะเบียนสมรสคือคนบุคคลคนเดียวกันนะคะ ปัญหาสมบัติ เป็นเมียถ้าเขามีมาก่อนเรายังมีสิทธิ์ได้น้อยเพราะมันจะไปลงลูกลงเต้าลงส่วนไหนมันมีหนังสือสัญญาก่อนแต่งไหมอะไรไหมสารพัดที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะคะต้องหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็คิดคำนวณให้ดีก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งนะคะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะป้องกันไว้กับตัวเราย่อมดีที่สุดและหนึ่งสิ่งขอแนะนำนะคะจากพี่ที่ได้คุยกันนี่แหละว่าการแต่งงานมีสัญญาถือว่าดีนะ การที่เขาเขียนแต่งงานว่าสมบัติเขาไม่ยุ่งเกี่ยว วงเล็บต่อไปนี้เราต้องเพิ่มมีหนี้ฉันก็ไม่รับ ดีนะ จริงๆแล้วสัญญาก่อนแต่งเนี่ยมันเป็นการป้องกันทั้งสองฝ่ายนะฝรั่งเขามีมาก่อนเขาจะ คนรวยนะส่วนมากเขาก็จะทำตรงนี้ขึ้นมานะคะแต่ว่าทุกๆคนก็มีการโต้ได้ หนึ่งโต้แบบไหน เขา สมบัติของเขาเขาย่อมอยากรักษาเขาบอกว่าถ้าเลิกลาไปเราไม่มีอะไรต่อกันนะคะเขาเขียนมาเราเซ็น เนาะทีนี้ฝ่ายเราก็ตั้ง คำถามได้ในเมื่อเขายื่นสัญญาก่อนแต่งมาหาเราเราก็ควร ทำสัญญาส่วนเราก็ได้ไว้ด้วยเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงฮันนีมูนหวานแหววเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขาพูดอะไรเขามีสิทธิ์พูดเขาเปิดใจขนาดนั้นเราก็ต้องเปิดใจในมุมของเราด้วยว่าโอเคฉันจะแต่งงานกับเธอฉันจะจดเซ็นของเธอแต่ถ้าเธอทิ้งฉันเธอต้องรับผิดชอบฉันเท่านั้นเท่านี้ เนาะแต่ถ้าฉันทิ้งเธอฉันไม่ยุ่งกับสมบัติของเธอ แล้ววงเล็บหนี้สินคำว่าหนี้สินเนี่ยเราเพิ่งรู้เราเพิ่งได้ยินมันเกิดขึ้นกับหลายๆคนเพราะฉะนั้นหนี้สินถ้าคุณมีมาแต่ก่อน นะ อันเนี้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณความคิดนี้เลยนะ มาวงเล็บไว้ต่อไม่รับผิดชอบไม่รับสมบัติและก็ไม่รับหนี้สินถูกไหมนะขอบคุณเรื่องนี้นะคะที่เป็นประสบการณ์ให้เรามาป้องกันสาวๆรุ่นหลังนะคะรุ่นที่อยู่กับเรานี่เราก็ต้องมาถามไถ่และดูสามีด้วยว่ายังไงอะไรมีหนี้ไหมนะคะแล้วก็เรื่องการเซ็นกระดาษเนาะ กระดาษทุกใบนะคะเดี๋ยวนี้เรามีความสามารถที่ไม่ต้องวิ่งหาใครช่วยแปลแล้วนะคะระบบแปล Google เนาะจากอังกฤษไปไทยจากดัตช์ไปไทยภาษาทุกประเทศไปไทยให้เราพอได้รู้อย่างน้อยก็ 50 60% 70% แล้วนะคะนี่เป็นขั้นต้นที่เราจะต้องระวังตัวเองกับระบบพ.ศ. 2023 นะคะพี่น้องขาเนาะคลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์เนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียเนาะรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะแล้วก็มาเจอสิ่งที่ช็อก double คูณ 2 ก็คือหนี้สินที่เขามีมาก่อนนี่แหละนะใครล่ะแต่งงานเริ่มต้นฝรั่งไปจีบเมืองไทยจะมาถามว่า โอ้ยเธอมีหนี้หรือเปล่านะมองเห็นแต่โหเขาบ้านหลังใหญ่ดูเผินๆนะฮะแต่หนี้หลังบ้านเราไม่รู้เลยเนาะ ถ้าพูดได้เคลียร์ได้นะมันก็ย่อมดีแก่ตัวเราเนาะอันนี้เป็นข้อยังไงยังไงหรือให้แนวคิดยังไงมาเพิ่มเติมยังไงนะคะมาช่วยกันออกความคิดเพิ่มเนาะอันนี้ก็ได้จากพี่เขาเพื่อมาเล่านะคะเติมเต็มให้กับทุกๆคนพี่น้องค่ะป้องกันเราจะระวังยังไงกับปัญหานะคะหนี้สินเนาะสมบัติลับอะโอเคดีแต่หนี้สินนี่สิโหเราจะเอาไหนมาใช้เขาพี่น้องเอ้ยเนาะทุกเลยนะคะ ยิ่งแต่งงานใหม่ปีกว่าแบบนี้นะคะเนาะอย่างน้อยไม่ได้อะไรไม่เจอหนี้สินก็ยังโอเคนะคะ เราตัวคนเดียวไม่มีภาระเราก็ยังสู้ได้ต่อหาไม่ได้ต่อเนาะโอ้ยวอลเศร้าซอยแกะซอยเสริมซอยเติมความรู้ได้เด้อพี่น้องเอ๋ยไปละค่ะสวัสดีค่ะ